ตั้งดนตรีเสียงไฮทรีนุก พร้อมภาพแมววิ่งเล่น สวัสดีค่ะทุกคน การเล่นกับแมวไม่เพียงแค่ช่วยให้แมวมีความสุข แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกมันอีกด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำสิบวิธีเล่นกับแมวของคุณ ที่จะทำให้เวลาของคุณกับแมวสนุกสนานมากยิ่งขึ้น หนึ่ง. ใช้ของเล่นที่ขยับได้ แมวชอบของเล่นที่เคลื่อนไหว เช่นขนนกที่ติดปลายไม้ ลูกบอล หรือของเล่นที่มีเสียงกระดิ่ง การเคลื่อนไหวจะกระตุ้นสัญชาตญาณการล่าของพวกมัน สอง เลเซอร์ pointer เลเซอร์ pointer เป็นของเล่นยอดฮิต เพียงแค่ส่องแสงเลเซอร์บนพื้นหรือกำแพง แมวจะวิ่งไล่จับอย่างสนุกสนาน แต่ระวังอย่าส่องเข้าตาแมวนะครับ ค่ะ สาม ซ่อนของเล่นให้หา ซ่อนของเล่นหรือขนมในที่ต่างกัน เพื่อให้แมวใช้เวลาในการค้นหา วิธีนี้ช่วยกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น และทำให้พวกมันไม่เบื่อง่ายซอมเดฮัน สี่ เล่นวิ่งไล่จับ ลองใช้เชือกหรือตัวคุณเองให้แมววิ่งไล่ตาม การเล่นวิ่งไล่จับจะช่วยให้แมวได้ออกกำลังกายและสนุกไปพร้อมกัน ห้า ของเล่นปล่อยกินแคทนิป ของเล่นที่ใส่แคทนิปไว้ข้างในช่วยดึงดูดความสนใจของแมว ทำให้พวกมันสนุกกับการเล่นและคลายเครียดได้เป็นอย่างดี Break Time Zone สิบ Has หก กระดาษลังหรือถุงกระดาษ กระดาษลังและถุงกระดาษคือของเล่นราคาประหยัดที่แมวหลงรัก แค่ปล่อยให้แมวสำรวจหรือซ่อนตัวอยู่ข้างในก็เพลินแล้ว เจ็ด ปล่อยให้แมวปีนป่าย แมวชอบปีนป่าย ดังนั้นการมีคอนโทรลแมวหรือชั้นวางของที่ปลอดภัยให้พวกมันปีน จะช่วยให้แมวออกกำลังกายและสนุกไปด้วย แปด แปด การเล่นแบบซ่อนแอบ ลองซ่อนตัวแล้วเรียกแมวให้มาหา หรือหลอกล่อพวกมันด้วยเสียงของเล่น แมวจะตื่นเต้นและสนุกกับการค้นหา Break Time Zone สิบ Ham Her เก้า สร้างสนามเล่นชั่วคราว ใช้สิ่งของในบ้าน เช่น หมอน ผ้าห่ม หรือเก้าอี้ สร้างสนามเล่นหรืออุโมงค์ให้แมววิ่งเล่น แมวจะชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ สิบ เล่นด้วยมืออย่างระมัดระวัง การเล่นด้วยมือ เช่น ใช้นิ้วเหอขยับไปมา หรือแกล้งหลบแมวที่พยายามจับ อาจจะสนุก แต่ต้องระวังไม่ให้แมวกัดหรือข่วนแรงจนเกินไป การเล่นกับแมวเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้แมวได้ออกกำลังกายสนุกสนาน และยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของ ลองนำวิธีที่เรานำเสนอไปปรับใช้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า